สวัสดีครับ ง่ายๆ สไตล์ครูธี มาพบกับ EP ที่ 29 เลยนะครับ คราวนี้ก็เป็นเรื่องของแม่ค้ามือโปรลบเลขเร็ว ใช้ในการทอนเงินเร็วได้อย่างไรนะครับ100ลบ76 เขาจะตอบว่า 4 บวก 20 ตอบ 24 นะครับทำไมถึงเป็นเช่นนี้ สามารถติดตามดูใน EP ที่ 29 นี้เลยนะครับ ฝึกฝนลงมือทำขอบคุณครับ ปกติเวลาที่เราไปซื้อของต่างๆนะครับ ในร้านสะดวกซื้อนั้น หรือจะเป็นร้านภายในศูนย์การค้าก็ตามที่มีของให้เราซื้อของนั้นนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเมื่อจะทอนเงินหรือจ่ายเงินนะครับ เขาจะใช้เครื่องคิดเลขหรือเครื่องคำนวณนะครับ ในการรวมเงินที่เราได้ซื้อของต่างๆ แล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขหรือเครื่องคำนวณนั้นทอนเงินเรากลับมานะครับ จากการคำนวณนั่นเองครับ แล้วเวลาเราไปซื้อของต่างๆ คราวนี้ก็มาเป็นที่ร้านโชห่วย หรือไปทานอาหารกันในร้านเล็กๆนะครับ หรือร้านริมถนน บางร้านก็ไม่ได้ใช้เครื่องเลขหรือเครื่องคำนวณเลย แต่ในการรวมเงินที่ได้ซื้อและที่ทอนคืนกลับนั้นนะครับ แม่ค้าจะใช้การคิดลบเลขจากสมองโดยตรง เพราะว่าส่วนใหญ่ของที่ซื้อนั้นมีจำนวนไม่มาก หรือราคาไม่มากนะครับ แต่กระบวนการที่น่าสงสัยคือ แม่ค้าคิดลบเลขนั้นไม่ได้ทำเหมือนกับโรงเรียนปกติเลยนะครับที่สอนกันอยู่ แต่ใช้กระบวนการคิดอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก ก็เลยกลายเป็นเรื่องของแม่ค้ามือโปรลบเลขเร็วนั่นเองครับ การลบเลขทอนเงินนะครับ ส่วนมากแล้ว แม่ค้านั้นจะคิดลบเลขไม่เหมือนที่เราเรียนกันในห้องเรียนเลยนะครับ เรามาดูอย่างการคิดลบเลขแบบปกติที่เราเรียนกันนะครับ เช่น 50 ลบ 46 เรารู้เลยว่าข้อนี้ต้องมีการยืมจากเลขหลัก10ทำไมต้องยืมครับ เพราะว่าหลักหน่วยในตัวตั้งเนี่ยมันคือเลข0ส่วนหลัก10ที่เป็นตัวลบมันคือเลข6เราก็บอกว่าลบกันไม่ได้ ต้องมีการยืมจากหลัก10มาก่อนไอ้นี่คือการคิดลบเลขที่เราเรียนกันแบบปกติเรามาดูนะครับการคิดลบเลขแบบปกติ หรือเราที่เรียกว่าการคิดลบเลขแบบแนวตั้งนะครับ50ลบ46 เรามาดูภาพทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ50 จะมาจากคำว่า 50 บวก 0 ส่วน 46 นั้นมาจากคำว่า 40 บวก 6 จากนั้น0ลบ6ไม่ได้โดยเส้นลูกศรสีเหลืองนะครับ ก็ยืมจาก 50 มาอีก 10 ทำให้ 50 ก็เหลือ 40 ข้างบนนะครับ ภาพ 50 ก็เลยกลายเป็น 40 บวก 10 นะครับ เอา 10 มาลบ 6 ก็เหลือ 4 40 ลบ 40 ก็เหลือ 0 นะครับ แต่เวลาเรียนเราเขียนภาพย่อทางด้านขวามือนะครับ 50 ลบ 46 0 ลบ 6 ไม่ได้ก็ยืมมาจาก 5 จาก 5 จะเหลือ 4 จริงๆแล้วก็คือยืมมา 10 5 เหลือ 4 ก็คือ 40 นั่นเองเหมือนภาพทางด้านซ้ายมือเลย 10 ลบ 6 ก็จะเหลือ 4 4 ลบ 4 กลายเป็น 0 ข้อนี้จึงตอบ 4 นี่คือการคิดลบเลขแนวตั้งที่เราเรียนกันอยู่นะครับ เรามาดูแนวคิดการลบเลขของแม่ค้ามือโปรเพื่อในการทอนเงินนะครับ อย่างปกติแล้วเนี่ย50ลบ46เนี่ย แม่ค้ามือโปรจะคิดแบบนี้ครับให้ใช้การนับจากตัวลบไปอย่างตัวตั้งว่าจะมีอีกจำนวนเท่าไหร่ถึงจะเท่ากับตัวตั้งนี่คือการคิดง่ายๆเลยนะครับเช่นในที่นี้ ก็นับจาก46นะครับว่าถัดไปคืออะไรบ้างให้ถึง50ก็จะกลายเป็น47 48 49และ50นั่นคือ ต้องเพิ่มอีก4จำนวนนั่นเองนะครับจาก47ถึง50ดังนั้นแม่ค้าก็ต้องทอนเงิน4บาทนั่นเองเร็วมากครับไม่ต้องมีการยืมเลยหลักการง่ายๆก็คือนับจากตัวลบไปอย่างตัวตั้งว่ามีอีกจำนวนเท่าไหร่ถึงจะเท่ากับตัวตั้งได้นะครับเนื่องจากเป็นการลบเลขที่จำนวนน้อยๆก็เลยทำให้การคิดนั้นได้เร็วมากนั่นเองครับ เรามาดูภาพประกอบนะครับ50ลบ46นั้นก็จะมีธนบัตร51ใบ นะครับถูกลบด้วย46ก็คือธนบัตร22ใบ40บาทเหรียญ5 45เหรียญ1บาทเป็น16วิธีการนับก็คือแม่ค้าก็ทอนไปเหรียญบาท นะครับอีก2เหรียญก็เป็น47 48แล้วก็เหรียญ2บาท1เหรียญ49 50จบก็ถือว่าได้ทอนเงินเลยเป็นทั้งหมด4บาทนับจาก46ไปยัง50ก็คือทอนเงินเพียง4บาทนะครับนั่นคือการคิดของแม่ค้ามือโปรในการทอนเงินครับ เรามาดูตัวอย่างการคิดลบเลขของแม่ค้ามือโปรนะครับ ถ้าในกรณีตัวตั้งกับตัวลบต่างกันไม่มากแล้วก็จะง่ายในการนับคำตอบนะครับเช่น30ลบ27มันเขาก็นับเลยจาก27นับไปอีก3จำนวน ได้30เพราะว่าจะมีเลข28 29และ30ดังนั้นก็เลยตอบว่า30ลบ27เท่ากับ3นะครับทำนองเดียวกัน60ลบ54ก็จาก54ลบไปให้ได้60ก็มีเลขอะไรบ้างครับ55 56 57 58 59 60ได้อีก6จำนวนดังนั้น60ลบ54ก็คือ6นั่นเองครับ ส่วนกรณีถ้าเป็น100ลบ85กรณีการคิดลบเลขโดยการทอนเงินนั้น แม่ค้าก็จะบอกว่า จาก85นี้ครับก็นำเหรียญ5ไปยื่นให้เลย แล้วก็พูดว่า90คำว่า90เพราะมาจาก85บวกกับ5กลายเป็น90จากนั้นก็นำเหรียญอีก10บาทนะครับไปเพิ่มให้อีกเหมือนกับการทอนให้อีกก็เลยพูดต่อว่า100พอดี นั่นคือวิธีการคิดก็คือจาก85ทอนไป5บาทเป็น90ทอนอีก10บาทก็กลายเป็น100ก็คือมาจาก5บวก10เท่ากับ15นั่นเองจึงตอบได้ว่า100ลบ85เท่ากับ15นั่นเองนะครับ เรามาดูภาพนะครับเรามีธนบัตรใบละ101ใบนะครับเรามีธนบัตรใบละ24ใบเป็น80เหรียญ5 1เหรียญ85สังเกตไหมครับจากนั้นเขาก็ทอนนะครับจาก85มาบวกเหรียญ5 1เหรียญก็กลายเป็น90พอ90มาบวกกับเหรียญ10อีก1เหรียญก็กลายเป็น100พอดีดังนั้นจึงทอนไปทั้งหมด15บาทเพราะครั้งแรกให้ไป5บาท ให้อีก10บาทก็เลยกลายเป็น100ดังนั้น100ลบ85จึงมี ค่าเท่ากับ5บวก10เท่ากับ15สังเกตไหมครับไม่เหมือนการลบเลขในห้องเรียนปกติเลยนะครับ กรณีการคิดลบเลขของแม่ค้ามือโปรถ้าตัวตั้งกับตัวลบต่างกันค่อนข้างมากแต่การให้เงินนะครับของลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้ลงตัวนะครับอาจจะ10บาท20บาท30ไปเรื่อยๆจนถึงหลักร้อย200 300นะครับก็จะมีการคิดลบเลขคล้ายๆกันดังนี้นะครับตัวอย่างที่1 60ลบ48หลักการง่ายๆคือจาก10 48เนี่ย นับไปอีก2จำนวนก่อน ได้50แล้วจาก50เนี่ยนับอีก10จำนวนได้60พอดีดังนั้นข้อนี้ก็จะมาจาก60ลบ48นั้นเท่ากับ2เพื่อได้50บวกอีก10ข้อนี้จึงตอบ12นะครับ60ลบ48จึงตอบ12นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ80ลบ67การลบของแม่ค้ามือโปรก็คือลบจาก67ไปหา80วิธีลบอย่างไรจาก67ไม่ใช่นับทีเดียวถึง80นะครับนับให้ผ่านหลัก10ที่ง่ายๆก่อนก็คือ67นับไปหา70 68 69 70ก็คือมี3จำนวนจาก70ไปหา80ง่ายๆก็คือนับอีก10จำนวนดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือมาจาก3จำนวนบวกกับอีก10จำนวนเอามาบวกกัน ก็เลยกลายเป็น13ตัวอย่างที่3ทองเดียวกัน100ลบ54ก็นับจาก54ไปอีก6ก่อนเพื่อถึง60เราได้6เลยครับจาก60ไปถึง100ก็ง่ายแล้วก็นับเพียงอีก40มันข้อนี้คำตอบก็คือเอา6มาบวก40นะครับก็กลายเป็น46ก็คือนับจาก54ไป6ได้60จาก60นับอีก40ไปถึง100ก็คือ6บวก40จึงตอบ46นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างที่4กันนะครับ ลูกค้าซื้อของไป168บาท และให้ธนบัตรแม่ค้าไป500บาท แม่ค้ามือโปรจะทอนเงินอย่างไรนะครับ มันจาก168บาทเนี่ยแม่ค้าบอกว่าก็เอาเงิน300มายื่นลูกค้าเลย พอยื่นให้300ปั๊บแม่ค้าก็มารวมเงินที่มีอยู่กับ168พอคิดได้ง่ายแม่ค้าก็บอกว่าเนี่ย ตอนนี้ให้ไปแล้วนะ รวมแล้วนะเป็น468นะครับ แล้วจากนั้นก็เพิ่มอีก2บาทถามว่าทำไมเพื่อจะให้468เนี่ยเป็น470แล้วทำไงอีกให้เป็น500ก็เพิ่มมาอีก30บาทเห็นไหมครับก็กลายเป็น500บาทนั่นเองอีกรอบนะครับจาก168ที่ลูกค้าจ่ายไปแม่ค้าเงิน300ไปกลายเป็น468จาก408ให้อีก2บาทกลายเป็น470จาก470ให้อีก30บาทกลายเป็น500มันเงินทอนก็คือครั้งแรกให้ไป300บวก2บวก30ข้อนี้จึงตอบ332บาทนั่นเอง เรามาดูรูปภาพประกอบนะครับ500ลบ168นะครับ168ก็ภาพทางด้านซ้ายล่างนะครับมันแม่ค้าก็จะเริ่มถอนให้300ไปก่อน พอ300มาบวก168ก็กลายเป็น468จากนั้นก็ให้เหรียญไป2บาท นะครับก็กลายเป็น470ก็ขาดอีก30บาทก็เงินให้อีก30บาท ก็กลายเป็น500พอดีเราได้เห็นได้ว่าฝั่งด้านขวาล่างเนี่ยคือเงินทอนที่ลูกค้าทอนไปในตัวก็ได้คำตอบของการลบเลขแบบนี้นี่เองครับ ต่อไปเป็นการประยุกต์คิดลบเลขของแม่ค้ามือโปร ถ้าเราลองมาประยุกต์กับเลขทั่วๆไปนะครับแต่เราใช้แนวคิดของแม่ค้ามือโปรก็คือการลบเลขแบบนับเพิ่มตัวอย่างเช่น43ลบ36เราก็นับจาก36เนี่ยไปให้ได้43แต่36นั้นง่ายๆนับให้ได้ถึง40ก่อนก็คือ4จำนวน37 38 39 40จาก40ให้ได้43ง่ายๆอีก3จำนวนดังนั้นข้อนี้ก็คือ4บวก3กลายเป็น7นะครับหมายเหตุสังเกตไหมครับว่า3ตัวสุดท้ายมาบวกเนี่ยก็คือเป็นเลขหลักหน่วยของตัวตั้งนั่นเองนี่ก็คือสามารถเอามาประยุกต์ ในการลบเลขทั่วไปได้นั่นเองครับตัวอย่างที่2 94ลบ57เหมือนกันเลยเราต้องนับจาก57แต่การนับจาก57เรานับไปเพียงหลัก10ก่อนนับไปอีก3จำนวนได้60คือ58 59 60พอ60เราก็นับไปยัง94แต่ง่ายๆเรานับไปถึง90ก่อน จาก60ไปยัง90ก็คือ30จำนวน จาก90ไปอีก4ก็คือเลขหลักหน่วยก็คืออีก4จำนวนข้อนี้ก็จะมาจาก3บวก30บวก4ข้อนี้ก็เลยกลายเป็น37นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างที่3นะครับคราวนี้โจทย์มี6ข้อ เราจะคิดลัดนะครับโดยใช้คิดแบบแม่ค้ามือโปรนะครับข้อที่1 80ลบ64ก็จะมาจาก6นะครับ6ก็คือ64ครับได้70จาก70ไป80ได้10ข้อนี้6บวก10ตอบ16ครับข้อที่2 100ลบ43 43นับอีก50ก็คือ7นะครับ7ได้50 50ไป100อีก50ข้อนี้ก็คือ7บวก50ตอบ57ส่วนข้อที่3 100ลบ78จาก78ให้ได้80ก่อนคือนับไป2จาก80ไปให้100คือ20ข้อนี้ก็เลยตอบ2บวก20เท่ากับ22นั่นเอง ข้อที่4 54ลบ38ข้อนี้จาก38มาผ่านด่าน40ก่อนก็คือ2จาก40ไปได้50นะครับก็คือ10 2บวก10จาก50ไปยัง54ก็คือหลักหน่วยก็คือ4เอามาบวกก็เลยกลายเป็น2บวก10บวก4เท่ากับ16ส่วนข้อที่5ครับ500ลบ329เราคิดแบบทอนเงินแบบแม่ค้าเลยครับจาก229ให้อีก100กลายเป็น429จาก429ให้อีก1บาทเป็น430จาก430ให้อีก70บาท ก็กลายเป็น500พอดีดังนั้นเงินที่ถอนไปก็คือ100บวก1บวก70ตอบ171ครับ ข้อที่6ทำนองเดียวกัน500ลบ267จาก267ให้ไป200ก่อน กลายเป็น467จาก467บวกอีก3บาทต่อกลายเป็น470จาก470ให้อีก30บาทนะครับกลายเป็น500ข้อนี้ก็มาจาก200บวก3บวก30จึงตอบ233นั่นเองครับ เรามาลองคิดลบเลขนะครับแบบแม่ค้ามือโปรกันนะครับมีคำตอบให้อยู่ทั้งหมด10ข้อด้วยกันนะครับลองคิดแบบวิธีลบเลขแบบมือโปรแล้วเราก็สามารถนำไปสู่การคิดเลขได้เร็วขึ้นนะครับโดยไม่ต้องมายืมอะไรให้เสียเวลานะครับอันนี้คือประโยชน์ของการลบเลขแบบแม่ค้ามือโปรครับ ง่ายๆสไตล์ครูธีก็ จบแล้วนะครับใน EP นี้ ลบเลขแบบแม่ค้ามือโปรเร็วนะครับเข้าใจได้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับสามารถติดตาม EP เดิมๆของครูธีได้เลยมีหลายเรื่องให้เลือกนะครับที่น่าสนใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กำลังใจเพื่อจะสร้างสรรค์ EP ใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความสนใจนะครับก็สามารถที่จะให้คำแนะนำต่างๆให้กับครูธีได้เลยนะครับง่ายๆสไตล์ครูธี